โอ้โห คุณผู้ชมครับ เรียกว่าอื้อฉาวสาบกันทั้งโลกที่ล่าสุดนั้น กุนขแมร์กลายพันธุ์ด่ายับเขมรจัดมวยเถื่อน จนฝรั่งอย่างโอลิเวอร์เนี่ยออกมาแบนเลยครับ จัดแข่งขันแบบไม่รู้กติกาจนเกือบขิต และก็เรียกได้ว่ามีคอมเมนต์จากทั้งทั่วทุกวงการนะครับ ทั้งนักมวยด้วยกันเองหรือว่าหลายต่อหลายวงการพูดถึงกับการจัดการแข่งขันกุนขแมร์รอบนี้ ซึ่งก็ทำเอาทั่วโลกเนี่ยสาปส่งกันเลยทีเดียว โดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิม คลิปนี้ไม่เกี่ยวกับวอลเลย์บอลไม่เกี่ยวกับฟุตบอล แต่ว่าเกี่ยวกับมวยนะครับ ซึ่งเป็นมวยของทางด้านกัมพูชา ที่เรียกได้ว่าฟีเวอร์อีกแล้วครับ ล่าสุดถูกทั้งโลกสาปส่ง เพราะจัดการแข่งขันแบบมวยเถื่อนนะครับ ยืนรัดคอ จนทางฝั่งกรรมการวันแชมเปี้ยนชิพหรือว่าโอลิเวอร์คอสเนี่ยออกมาโพสต์คลิปนี้ทันทีนะครับที่รับไม่ได้ว่าเฮ้ยการจัดการแข่งขันหรือว่าการตัดสินของกรรมการเนี่ยตัดสินยังไงครับผู้เล่นหมดสติไปแล้ว แต่ไม่มีการแยกผู้เล่นออกจากกันเลย ซึ่งรายการแข่งขันมวยในคลิปนี้นะครับก็เป็นรายการมาสไฟหรือเขมรเรียกว่าการต่อสู้แบบผสมผสาน แต่ว่าผสมผสานยังไงไม่รู้นะครับใช้นวม สิบหก ออน แล้วก็ไม่ได้เปิดมือกับนวมนี้ แต่ว่ามีการรัดคอกันเกิดขึ้น โดยในคู่แข่งเนี่ยก็เป็นฝากฝั่งเขมรแหละครับส่วนผู้เล่นที่โดนยำเละเนี่ยก็เป็นผู้เล่นฝั่งพม่าที่ตอนนี้มีดราม่ากันเยอะมาก พม่าก็ไม่พอใจครับนี่กติกาอะไรเลยไปแข่งเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แล้วทำไมกรรมการถึงไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองเอาซะเลย ดูแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นมวยเถื่อนจริงๆนะครับมาร์ทไฟยังไงไม่รู้แหละ แต่ว่าถ้าเกิดแข่งขันแบบนี้ก็ต้องมีการ save กันมากกว่านี้หน่อย อันนี้ดูแล้วอันตรายมากนะครับ อาจจะไปถึงขั้นขิตเลยก็ได้ถ้าเกิดว่าปล่อยไว้นานกว่านี้เนี่ยพอดูจากสีหน้าท่าทางของนักชกชาวพม่าแล้วเกือบไม่ไหวเหมือนกัน ซึ่งก็อาจจะไม่ได้มีคลิปให้คุณผู้ชมได้รับชมกันครับ เพราะมันเถื่อนเหลือเกิน ชกกันต่อยกันอยู่ดีๆครับ พอนักชกพม่าหันหลังปั๊บคุกเข่าปั๊บเนี่ยกลายเป็นว่านักชกกัมพูชาเอาคอมารัดซะอย่างนั้นแล้วผู้ตัดสินก็ไม่รู้ว่าตัดสินยังไง ซึ่งทางฝั่งพม่าเนี่ยเรียกว่าจะไม่มีทางสู้ไม่มีทางป้องกัน แต่ว่าสุดท้ายก็กลายเป็นนักชกชาวเขมรนะครับที่คว้าชนะได้ในไฟนี้ และมีเสียงเชียร์อย่างล้นหลามเลยกับแฟนๆที่เข้ามาชม ไม่รู้เชียร์กันไปได้ยังไงนะครับ กีฬาแบบนี้เนี่ยมันอันตรายถึงชีวิตเลยเนี่ยไม่เหมือนกับ เอ็ม เอ็ม เอ นะ เอ็ม เอ็ม เอ เนี่ยเขาจะมีการ save และก็จะมีการดูและกติกาไหนที่ใช้ไม่ได้กติกาไหนที่ใช้ได้ ถ้าเกิดยืนรัดแบบนี้เนี่ยยังไงก็ไม่มีใน เอ็ม เอ็ม เอ นะครับไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ผสมผสานกีฬาไหนก็ตาม ยืนรัดคอกันแบบนี้มันอันตรายครับและคู่แข่งเนี่ยแทบจะไม่มีวิธีป้องกันไม่มีวิธีเอาตัวรอดเลยซึ่งก็ตรงประเด็นเลยครับกับคอมเมนต์ของทุกวงการที่ออกมาพูดถึงการแข่งขันกุนคาเมหรือว่าการแข่งขัน Mask Fight ของเขาหลังจากที่มีภาพออกมาจากโอลิเวอร์คอสผู้ตัดสินของ ONE Championship นั่นเองครับเขาก็ได้ออกมาโพสต์นะว่าทางเขมรเนี่ยต้องการที่จะต่อสู้แบบผสมผสานต้องการที่จะต้องการที่จะจัดการแข่งขันแบบนี้ขึ้นมาครับแต่ว่ากรรมการไม่ได้มีความรู้ใดๆกับการรับมือ เอ็ม เอ็ม เอ หรือว่ากติกาทั่วไปและเป็นหลายครั้งมากที่กรรมการนั้นถูกบรรจุเข้ามาตัดสินโดยที่ไม่มีความรู้ใดๆเลยและก็ไม่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับกฎการแข่งขันซึ่งโอลิเวอร์เองก็บอกว่ารู้สึกแย่มากๆกับสถานการณ์ทั้งหมดแค่นั้นเอง แล้วพอโพสต์ปั๊บเนี่ยกลายเป็นว่ามีคอมเมนต์จากทั้งนักชกเองแล้วก็มีคอมเมนต์จากหลายๆวงการนะครับออกมาคอมเมนต์พูดถึงกันเยอะมากซึ่งก็บอกว่านักสู้เนี่ยก็ควรหยุดนะแต่กรรมการเนี่ยควรหยุดมากกว่าจ้องดูอยู่ครับแต่ว่าไม่ได้ช่วยอะไรเลยหรือว่าจะมีอีกคอมเมนต์หนึ่งนะที่เขาบอกว่าโอ้พระเจ้าอาจจะช้าไปหน่อยนะแต่ยังดีที่ยังแยกผู้เล่นออกจากกันเพราะถ้าเกิดไม่แยกเนี่ยผมว่ายังไงนักชกชาวพม่าเองก็น่าจะเข้า ไอ ซี ยู หรือว่ามีอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาก็สอบถามมานะว่านี่คุณจัดการแข่งขัน เอ็ม เอ็ม เอ กับถุงมือสิบหกออนหรอซึ่งถุงมือสิบหกออนเนี่ยมันเป็นอันตรายมากๆกับการชกนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์ตอบคอมเมนต์นี้ออกมานะบอกว่ามันคือโปรแกรมการแข่งขัน Mask Fight ที่ซื้อ license ออกมาจากจีนไม่ใช่กุนคาเมแต่เป็นการชกแบบกุนคาเมผสมกับแนวนี้ซึ่งการชกแบบนี้ทางเขมรก็ออกมาชี้แจงนะเขาบอกว่าเป็นเทคนิคของการวิ่งชกเก้านาทีไม่มีหยุดโดยที่ไม่มีการตัดสินถ้าเกิดไม่มีผลการน็อกเอาท์เป็นรายการอะไรยังไม่รู้เลยนะครับเอามาต่อกันอีกคอมเมนต์นึงครับเขาบอกว่าผู้ตัดสินชาวกัมพูชาเนี่ยลืมไปว่างานหลักของเขาก็คือการป้องกันนักกีฬาแต่นี่ปล่อยให้นักกีฬาหมดสติและก็ล้มนอนกองกับพื้นได้ยังไงซึ่งตอนนอนเนี่ยก็ไม่ได้มีการรองศีรษะแต่อย่างใดนะครับคือคือปล่อยศีรษะลอยลงกับพื้นเลยหรือว่าอีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าฉันเห็นชื่อกัมพูชาแล้วเนี่ยการแข่งขันมวยแต่ละสังเวียนก็ดูไร้สาระและกรรมการก็ไม่มีความรู้ลึกถึงความเป็นธรรมหรือว่ามาตรฐานเลยบางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่มันบ้าไปแล้วนะครับ <laughs> ฝรั่งหลายคนก็บอกนะว่านี่มันบ้าจริงๆครับหรือว่าอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาก็บอกว่าเป็นการแข่งขันที่แย่มากนี่มันคือการแข่งขันอะไรวะเนี่ยมีหลายคอมเมนต์และก็เป็นนักชกด้วยนะครับเป็นนักกีฬามวยด้วยนะที่เข้ามาคอมเมนต์หรือว่าอีกคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่ากัมพูชาเนี่ยไม่มีศักยภาพในการดูแลนักกีฬาหลังการแข่งขันและนั่นคือชีวิตที่คุณต้องเลือกส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาก็บอกว่าไม่แปลกใจเลยเพราะว่านี่คือประเทศกัมพูชาเมนต่อมาก็บอกว่าประเทศนี้เนี่ยไม่สามารถจัดการแข่งขันดีๆได้เลยนี่มันน่าขยะแขยงมากฉันหวังว่ากรรมการคนนี้จะถูกแบนไม่ให้ตัดสินอีกส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สนามมวยกัมพูชาแต่เรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นในประเทศไทยหรือว่าอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาก็บอกว่าเพื่อชี้แจงสำหรับให้คนอื่นได้อ่านนะนี่คือกติกา Mask Fight ซึ่งแตกต่างจากกุนคาแม โดยจะแข่งขันหนึ่งยกเก้านาทีและทางเดียวที่จะชนะก็คือการน็อกเอาท์โดยสิ่งที่พวกคุณเห็นนั้นเป็นกรณีที่อันตรายของการไร้ความสามารถของผู้ตัดสินแต่การกระทำของกรรมการคนนี้ไม่ได้แสดงถึงกุนขแมร์หรือว่ากัมพูชากรุณาอย่าทำให้สมาคมนั้นเสื่อมเสียนี่ครับก็คือการชี้แจงของพวกเขานะและก็บอกว่าเราให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของนักสู้ที่นี่อย่างจริงจังและสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้และก็หวังว่าสหพันธ์มวยกัมพูชาจะดำเนินการและมั่นใจว่าจะมีผู้ตัดสินที่ได้รับการฝึกฝนอย่างถูกต้องและก็ได้รับมาตรฐานซึ่งอนาคตของนักชกแข่งขันในมาสเตอร์ไฟท์เนี่ยชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้ายนี่แหละครับอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ชี้แจงของนักพากย์ฝั่งกัมพูชาแต่ก็เหมือนไม่พอใจเหมือนกันและก็ไม่ไหวเหมือนกันกับการตัดสินและก็การแข่งขันแบบนี้นะครับอ่ะมาต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าการใช้นวมแบบนี้เพื่อแข่งขันต่อสู้ เอ็ม เอ็ม เอ นั้นมันบ้าเกินไปแล้วนี่ไม่ใช่แค่ความผิดของกรรมการแต่พวกเขาทำให้ประเทศของตัวเองขายหน้าต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่ากุนขแมร์แต่ละไฟท์เนี่ยเรียกว่าไม่มีมาตรฐานเลยนักมวยควรหลีกเลี่ยงการแข่งขันกับกัมพูชาได้แล้วต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่ากุนขแมร์แท้เนี่ยมาจากกัมพูชานะมวยไทยเนี่ยมาก๊อปกุนขแมร์คือราชาแห่งมวยเอเชียหรือว่าเป็นอาณาจักรของเขมร เนี่ยครับมีคอมเมนต์แบบนี้ออกมาอีกแล้วนะอีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่านี่คือผลลัพธ์จากการจัดการแข่งขันของกัมพูชาที่สามารถอ้างได้เหมือนต้นฉบับแต่ในความเป็นจริงนั้นมีคุณภาพที่ต่ำมากอ่อนแอและก็ไม่รู้กติกาอะไรเลยช่างน่าละอายจริงๆส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าคือชื่อว่ากุนขแมร์แล้วเนี่ยก็แทบจะเปลี่ยนความจริงอยากให้โลกรู้ว่าตัวจริงนั้นคุณมาจากไหนส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่ามวยแบบปัญญาอ่อนมากนะมวยบ้าบอถ้าเกิดช็อกคาที่ขึ้นมาเนี่ยกุนขแมร์อาจจะเป็นเรื่องคือก็มีหลายเมนต์มากนะที่ออกมาพูดถึงพฤติกรรมของการจัดแข่งขันเขมรที่ต้องบอกเลยว่ากติกาแบบนี้เนี่ยกับการใช้นวมที่ชกแบบนี้มันจะแกะยังไงล่ะครับคือมันจับมือไม่ได้ แล้วผู้ตัดสินก็ไม่ว่าอะไรด้วยตลกจริงๆนะครับไม่แปลกใจที่ต่างชาติเขาจะออกมาพูดถึงการแข่งขันแบบนี้ว่าโอ้โหมันไร้ซึ่งมนุษยธรรมนะโดยเฉพาะผู้ตัดสินท่านนี้เนี่ยมีข้อผิดพลาดมากมายแม้แต่กฎของแม้แต่กฎหรือว่ากติกาของกุนขแมร์เองก็ไม่ได้มีการตอบโต้อย่างรวดเร็วพอคู่แข่งน็อกหัวเองก็โดนกระแทกไม่เป็นมืออาชีพเอาซะเลยหรือว่าจะมีอีกคอมเมนต์หนึ่งนะเขาบอกว่าดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยอยากจะจ้างใครก็ตามบนถนนเพื่อที่จะมาเป็นกรรมการเพราะว่าดูพุงเบียร์ของเขาสิแม่คอมเมนต์นี้หรือว่าอีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าเขมรเนี่ยได้โปรดอย่าไปไกลเกินไปดูสำนักอื่นดูรายการอื่นบ้างและก็ต้องอธิบายว่าการแข่งขันการชกแบบยืนเนี่ยมันคืออะไรดังนั้นตอนนี้มันเห็นได้ชัดว่าพวกคุณจัดการแข่งขันแบบไม่เป็นธรรมนี่ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับมวยมาดไฟท์ของเขมรหรือว่า กุนขแมร์แบบผสมผสานนะครับก็จะเอาให้ได้นะเกี่ยวกับกุนขแมร์เนี่ยจะพยายามแข่งขันแบบหลากหลายประเภทแต่ดูแล้วเนี่ยโอกาสที่จะเทียบชั้นมวยไทยมันก็เป็นเรื่องยากจริงๆนะครับเพราะดูจากทั้งกรรมการทั้งนักชกเองไม่ลงรอยกันเท่าไหร่ตอนนี้พม่าก็ฉุนอย่างมากกับกติกาแบบนี้ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีมวยแบบนี้เกิดขึ้นหรือว่านักชกวันหลายคนเนี่ยก็เข้ามาเม้นเหมือนกันนะครับบอกว่านี่มันบ้ามากนะถ้าเกิดฉันไปแข่งขันรายการนี้ฉันจะไม่เล่นไม่ขึ้นชกเด็ดขาดเถื่อนไม่เถื่อนไม่รู้นะครับแต่ถึงขั้นโอลิเวอร์คอสผู้ตัดสินของวันแชมเปี้ยนชิพระดับแนวหน้าของโลกเนี่ยออกมาโพสต์กับ อินสตาแกรม ส่วนตัวก็ทำเอาเขมรอยู่ไม่สุขเลยครับงานนี้ยิ่งช่วงนี้เนี่ยมีดราม่ากันเยอะมากเกี่ยวกับทั้งมวยไทยเกี่ยวกับกุนขแมร์แต่ถึงอย่างไรเนี่ยมวยไทยของเราก็ยังเป็นที่หนึ่งของโลกนะครับและกุนขแมร์ก็น่าจะเทียบไม่ติดด้วยซ้ำน่าจะอีกหลายปีหรือว่าเป็นสิบปีเลยก็ได้และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของคลิปนี้นะครับหากคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย